<laughs> ยิ้มบ่ออกเลยพี่น้อง <laughs> เมื่อยคัก <laughs> เฮามาปลูกบักเขือบักพริกกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสอนพ่อใหญ่โรเจอร์ปลูกบักพริกบักเขือ
You make me earn my keep.
อันในถุงนี่เรากะกล้าจ้ะ เอาลงถุงดำผ่านขั้นตอนแรกไว้แล้วเนาะจ้ะ ส่วนขั้นตอนการกล้าในกระถางน่ะยายมองบ่ได้สอนเลาจ้ะ สอนให้เลาถอนต้นน้อยๆมาใส่ในนี้เนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้กะมาสอนเลาปลูกบักเขือจ้ะพ่อใหญ่โรเจอร์
Nice, nice, nice.
มักกินบักเขือ
Two chili and a eggplant, right?
ยายมองว่าสิกล้าบักเขือน้อยๆ โอ้ย มันขึ้นทุกเม็ดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บักพริกก็หลายกระถางแบ่งไปให้พี่สาวปลูกแล้ว
Farmer Mong, Farmer Roger.
<laughs> มื้อนี้แดดบด แดดบดให้พ่อใหญ่โรเจอร์ปลูกบักเขือ โอแด
Where is it? Oh, it's over there.
Yeah.
Oh my God.
อัน ยายมองกำลังตัดหญ้าสิเตรียมใส่ปุ๋ยทุเรียน แดดบดพ่อใหญ่โรเจอร์ว่าป้าป้าป้าเข้าสวนปลูกบักเขือเพิ่นว่าวันนี้หัดให้พ่อใหญ่โรเจอร์ปลูกบักเขือกับบักพริกจ้ะพี่น้อง มื้อวานยายมองมารอน้ำไว้แล้วจ้ะรอบหนึ่งแล้วก็มื้อเช้าก็รอน้ำไว้รอบหนึ่งเพราะว่าดินถมใหม่นี่สิแข็งแล้วก็แห้งแฮงจ้ะพี่น้อง
Okay. <sighs> This one here, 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 huh?
เนี่ยเซาแงบๆแล้วพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกสะแตกซ่ายเหงื่อไหลไคลย้อย เป็นภูมิแพ้ขี้มูกย้อยทั้งเหงื่อทั้งขี้มูกพี่น้องเอ้ย <laughs> Are you okay, Roger?
Yeah. Tired, tired, tired. Tired, tired.
เมื่อยพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยเมื่อยแฮงเพิ่นว่า
Ready for a bath. Oh, we don't have a bath, darn it.
<laughs>
Ready for a bath. Long bath. No, no, we don't have a bath.
ชิวๆพ่อใหญ่โรเจอร์เลาขุดหลุมแล้วยายมองกะรองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งกำมือแล้วก็แหนแดงตากแห้งหนึ่งกำมือจ้ะพี่น้อง I take humus before plant.
สาวน้อยจ๊ะเอ๋ I will teach you plant. You do like this.
Okay.
Yeah, you do like this. นี่แต่แต่แต่ You see, you see.
See that? See, I don't think we need.
Yeah.
I don't think we need to make such a big hole for a little flower, for a little plant.
Big hole because I told you, I want root over there.
<laughs>
If you hole is so tight, root so softly, they not grow. Okay, Roger.
Yes, yes, yes.
นี่ like this, like this.
Like this, like like this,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 
Yeah.
like this. Oh,
No, not broken.
I know. Well, my
Roger.
legs are giving out. My knees are giving out.
If broken, it's die.
Okay.
If นี่ root so small, it's grow over there. นี่ root is so small. Like this, like this.
Like that,
Yeah.
like that.
Okay.
Okay.
All to balance, balance already.
Okay. All right, all right.
You do like this.
Okay. Yeah.
You touch this.
Yes, yes, yes.
If you not touch, it's lay down.
Yeah, okay. All right. Okay. Oh, my hands are dirty.
Yeah, I teach you. โอ้จะมันบรรจงนั่งเนาะเพิ่นเราเจ็บเข่าจ้ะพี่น้องเราสิอันย่อก็บ่ได้หยังก็บ่ได้เลยจ้ะพี่น้องเนี่ยเราก็เลยเอาคุกเข่าลงเลยจ้ะพี่น้อง โรเจอร์
Yep.
This short you wear inside house.
Oh, yeah.
Why you wear for plant?
Sorry, I didn't mean to.
When a plant you ought to wear is a trouser for plant only,
Okay. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
not this
Okay.
short.
Okay.
Do like this. I teach you.
You make it look so easy.
เนี่ย เนี่ย
Okay.
เนี่ย make like this, not like this.
All right, all right. Oh, leave me alone. I'm too old. Too old. My body hurts.
เนี่ยเนี่ย
I dig all those holes.
เนี่ย เอา like this.
All right, I'll try. I'll try.
Okay, เนี่ย you do like this. เนี่ย
You should go. You should go. You should go now.
No.
You take your dad food, come back and do it.
Yeah, I will plant all
Okay.
already.
Right.
เพิ่นไอ้โรเจอร์ซอยถากหญ้าเตรียมใส่ปุ๋ย มื้อวานซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาแล้วจ้ะ สองสอบ นอกจากยายมองใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ยายมองเฮ็ดเองแล้วเนาะ ยายมองยังต้องไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์บางอย่างมาใส่เลยจ้ะพี่น้อง อย่างปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ยายมองบ่ได้ผลิตเองเนาะ กับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ยายมองใส่กะหลักๆ กะสิเป็นของศรีสาอโศกจ้ะ แต่ว่ามื้อวานยายมองซื้อมาจากรีสอร์ทที่ยายมองไปพาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปว่ายน้ำเนาะ พงศิลป์รีสอร์ทจ้ะ เพิ่นปลูกทุเรียนรอบรีสอร์ทหลายหลายจ้ะพี่น้อง
Mong.
ให้ลาวซอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลาวกะคุ้นเคยแล้วก็ฮู้ เทื่อแรกที่ลาวซอยยายมองตัดหญ้ารอบต้นทุเรียนเนาะ ลาวก็ตัดต้นทุเรียนไปแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้ต้นทุเรียนสลดเลยจ้ะ นี่ก็สิพามาเอาหญ้าออกรอบๆ ต้นผลไม้ ต้นบักฮุ่ง บักม่วง บักสีดาเนาะ หลายๆ ต้น ทุกต้นในสวนนี่แหละจ้ะพี่น้อง ปกติต้องเอาหุ่นแล้ว ต้องใส่โดโลไมต์ ใส่ปุ๋ย แล้วก็คลุมฟาง ถากหญ้าออกแล้วเฮากะ นี่เลย คลุมฟาง คลุมฟางแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวแห้ง แล้วก็ตามด้วยโดโลไมต์เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปีหนึ่งกะใส่สองเทื่อ คลุมฟางนี่เป็นการเฮ็ดให้หน้าดินเขาเย็นนำ แล้วก็บ่ให้หญ้าขึ้นรอบๆ ต้นไม้เฮานำจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่โรเจอร์ เจ้าบ่ต้องไปออกกำลังกายอยู่ไสดอก เฮ็ดสวนก็ยิ่งกว่าออกกำลังกายล่ะพ่อใหญ่ Root papaya is so wide.
Shallow,
Yeah. Not narrow.
No, no.
It's so wide more than another tree.
Mong.
บักฮุ่งรอดจากน้ำท่วมพี่น้อง
Mong. Before I came to the garden to help
No, no, I will wait for cut.
Before I came to help you in the garden, who helped you before?
No, <laughs> nobody. I only.
Okay.
เพิ่นถามว่า แต่ก่อนยายมองเฮ็ดสวนกับไผ ก่อนข้อยมาอยู่กับเจ้า ยายมองก็ว่าเฮ็ดคนเดียว
You say at the kitchen table, you say at the table, you say, "It's so easy, so easy. <laughs> You want to help me?"
เหงื่อแตก เหงื่อแตก
You want to help me?
มื้อเช้ายายมองลองหยั่งเสียงเพิ่นจ้ะพี่น้อง
Yes, dear, I'll help you.
Roger, can you help me in the morning?
Yes, dear.
Our garden
Needs me.
He say, "Yes, dear, yes, dear."
<laughs> Papaya, because the roots are so shallow. The roots are right there. I worry about this.
I don't want to hurt the papaya.
Yeah, you not close เนี่ย you do like this.
I don't
You not close.
want to hurt the papaya because it's so close.
Root is so far papaya.
I know. So
No, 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 I don't want over there.
okay.
I want this when it's a lot of grass. I want this only.
Yeah. Oh, okay. All right.
Yeah, only
Okay.
because when I take humus allow here, allow this.
Yes. Yeah.
See?
Okay.
เศร้าแงบแงบล่ะ เราแห้งแต่เป็นภูมิแพ้ขี้มูกไหลย่อยพอไม่เฮ็ดเวียกแห้งแต่ไหลย่อยคัก If like this I use no, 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 I did.
Oh, yeah.
So easy.
Okay, yes.
So easy, Roger.
Okay.
I told you not close.
Okay, yeah.
Yeah, I use hand.
Okay.
Yeah, I told you.
Okay.
Yeah, and I do like this.
Yeah.
ชิวๆ
Okay.
If close I use like this.
Yeah.
<laughs>
Hey guys, สวัสดีครับสวัสดีครับ
Hi. Hi kid. Hi kid, how are you today?
Hello, kids. How are you today, kids?
How are you today? Today you go to school? Equipment for cut grass.
Yeah.
เก็บทุกมื้อบักเขือ You see, you see. โอ้ยแนมบ่เห็นบักเขือบักเขือบักหลายหนึ่งแนมบ่เห็น
Look, look, look.
อยากเก็บแต่บักเขือพี่น้องบักเขือบักหลายหนึ่งแนมบ่เห็น
This one. This one. This one.
Yes, enough, enough, enough.
What about? Ah, yeah.
Yeah,
Huh?
and
Okay.
this
Yeah.
and
Yeah.
one, two.
Yeah. Well, I don't want our herbal tea leaves to go bad. You know?
Yeah.
How about this one?
No, I enough. Okay.
Yeah. Okay.
Okay, I enough.
Not this one?
No.
This one?
No.
Okay.
I enough.
Okay. I don't want
Roger, today you want to eat Thai papaya salad or not?
Okay. All right. If you want.
โอ้ย
If you want.
ถามนี่บ่เคย ปฏิเสธจักมื้อเนาะโอ้ยพ่อใหญ่
If you want. Okay. If you want. Wow. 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 Man, man. Okay. <laughs>
โรเจอร์เนี่ย over there save for eat yellow.
Okay.
Yes, เนี่ย
Okay.
เนี่ย for eat yellow.
Wow, a lot.
เนี่ย
A lot. Oh my gosh, these, look at these, how beautiful they are. Look how wonderful.
อันว่าตั้งแต่สิตายพี่น้องบ่ตาย มันน้ำท่วมบางหัน
Wow, we gotta eat these things. Don't want to go bad.
น้ำเฮ็ดให้เหลืองหมดจ้ะพี่น้องเบิ่งบ่ตายซ้ำพี่น้อง ต้นข้างหลังนั่นก็บ่ตายจ้ะรอดเสย พี่น้องเอ้ยว่าสิเก็บบักเขือสองสามหน่วยเบิ่งพ่อใหญ่โรเจอร์เลาออนซอน เก็บอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อใดก็เก็บบักเขือ <laughs> You do like this?
A lot.
Amazing.
Yes. <laughs>
แล้ว Amazing แฮงจ้ะพี่น้อง
Oh my God.
ปลูกตั้ง9เดือน10เดือนแล้วยังเก็บบ่เบิดอีกอยู่
Okay.
หมู่เหลนเพิ่นหมู่เหลนเพิ่นโอ้